สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปสูตรหวยบนสูตรที่สามไม่ปักหลักนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วยี่สิบเอ็ดงวด เริ่มเข้างวดแรก สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงงวดวันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่ ยี่สิบสอง นะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว ยี่สิบเอ็ด งวด แต่คลิปนี้แอดมินทำให้ดูแค่ สิบ งวดนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านใด ที่อยากจะทำย้อนหลังดูทำได้ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ยี่สิบเอ็ด งวด หลุด สอง งวดนะคะ แต่แอดมินทำให้ดูตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ งวดนะคะ คลิปนี้ทำแค่ สิบ งวด สูตรนี้นะคะจะใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลัก สิบ สองตัวล่าง บวกด้วยหลักร้อย สามตัวครั้งที่สอง บวกด้วยหลักสิบ สามตัวครั้งที่สี่ สองครั้งนะคะ บวกด้วยหกคงที่ทุกครั้งนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม ใช้งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมหกสามตั้งนะคะ บวกสองครั้งกันก่อนนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่ใช้ตัวท้ายคือเลขสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สอง สอง เจ็ด สองเข้าหลัก สิบและหลัก ร้อยนะคะ หนึ่งกุมภาหกสาม เข้าสองหลักนะคะ มาดูสิบหกกุมภาหกสาม เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ใช้ตัวท้าย ห้าบวก ศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ใช้ตัวท้ายนะคะคือเลขศูนย์ บวกไปหนึ่งแต้มเป็นหนึ่ง บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสองบวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสาม สิบหกกุมภาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสี่ศูนย์สาม ศูนย์เข้าหลัก สิบ สามเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบหกกุมภาเข้าสองหลักนะคะ มาดูหนึ่งมีนาหกสาม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเท่ากับยี่สิบเก้า ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง หนึ่งมีนาหกสาม สามตัวท้ายออกเก้าสามแปด เก้าเข้าหลัก ร้อยนะคะหนึ่งมีนาหกสาม เข้านะคะมาดูสิบหกมีนาหกสาม แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกใช้ตัวท้าย แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเท่ากับสามสิบสอง ใช้ตัวท้ายคือเลขสอง บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสาม บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นห้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่ สี่ หก สี่เข้าหลัก สิบและหลักร้อยนะคะสิบหกมีนาเข้าสองหลักนะคะ สิบหกพฤษภาหกสาม ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบ ใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสาม สิบหกพฤษภาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้า ห้า ศูนย์เข้าหลัก ร้อยนะคะสิบหกพฤษภา เข้านะคะ มาดูงวดหนึ่งมิถุนาหกสาม หกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้ตัวท้าย ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสาม บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นห้า หนึ่งมิถุนาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้าหก เจ็ด ห้าเข้าหลัก ร้อยนะคะหนึ่งมิถุนาหกสาม เข้านะคะ มาดูงวด สิบหกมิถุนาหกสาม แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับ สิบสอง สิบสองบวกหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหกเท่ากับยี่สิบสี่ใช้ตัวท้ายคือเลขสี่ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด สิบหกมิถุนาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้าหก เจ็ด เจ็ดเข้าหลัก หน่วย หกเข้าหลัก สิบ สิบหกมิถุนาหกสามเข้าสองหลักนะคะ มาดูงวดหนึ่งกรกฎาคมหกสาม หกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้ตัวท้าย ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขเจ็ด บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นแปดบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้ายสิบ หนึ่งกรกฎานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สอง ห้า แปด แปดเข้าหลัก หน่วยนะคะ หนึ่งกรกฎาเข้านะคะ มาดูสิบหกกรกฎาคมหกสาม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดใช้ตัวท้ายนะคะ สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเท่ากับยี่สิบห้า ใช้ตัวท้ายคือเลขห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นแปด สิบหกกรกฎาคมหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสอง แปด หก แปดเข้าหลัก สิบ หกเข้าหลัก หน่วย สิบหกกรกฎาคมเข้าสองหลักนะคะ หลักหน่วยและหลักสิบ มาดูงวดสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืองวดที่ผ่านมานะคะ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเท่ากับสามสิบสอง ใช้ตัวท้ายคือเลขสอง บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสาม บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นห้า หนึ่งสิงหาหกสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออกสาม เก้า หนึ่ง สามเข้าหลัก ร้อยนะคะ หนึ่งสิงหาหกสาม เข้านะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ สิบงวด สูตรหวยบนไม่ปักหลัก สูตรนี้เข้าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดงวด หลุดสองงวด แต่คลิปนี้ให้ดูแค่สิบงวด หนึ่งกุมภาเข้าหลัก สิบหลักร้อย สิบหกกุมภาเข้าหลักสิบหลัก หลักหน่วยหลักสิบ หนึ่งมีนาเข้าหลักร้อย สิบหกมีนาเข้าหลัก สิบหลักร้อย หนึ่งพฤษภาเข้าหลักร้อย หนึ่งมิถุนาเข้าหลักร้อย สิบหกมิถุ สิบหกมิถุนาเข้าหลักหน่วยหลักสิบ หนึ่งกรกฎาเข้าหลักหน่วย สิบหกกรกฎาเข้าหลักหน่วยหลักสิบ หนึ่งสิงหาหกสามงวดที่ผ่านมา เข้าหลักร้อยนะคะ สูตรนี้เข้าได้ทุกงวดนะคะ มา สูตรนี้เข้าได้ทุกหลักนะคะมาได้ทั้งหลักหน่วยสิบร้อยนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะงวดวันที่สิบหก สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะเป็นงวดที่ยี่สิบสองนะคะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเท่ากับยี่สิบห้าใช้ตัวท้ายคือเลขห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหก บวกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดบวกอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขแปด สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรหวยบนสูตรที่สามไม่ปักหลักนะคะ มาได้ทุกหลักนะคะได้เลขเด่นห้า หก เจ็ด แปด จะไปต่อเป็นงวดที่ยี่สิบสองไหม รอดูผลกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ